สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือผมไปเจอ ETF กลุ่มอุตสาหกรรมอากาศยาน แล้วก็ยุทโธปกรณ์มา 3 กองทุน iShares หรือ ITI Invesco PPA แล้วก็ SPDR XAR ตอนแรกก็คิดว่าชื่อคล้าย ๆ กันแบบนี้ข้างในก็น่าจะเหมือน ๆ กัน แต่พอลองไปเปิดดูไส้ในเท่านั้นแหละครับ โห คนละเรื่องกันเลย เลยอยากจะมาเจาะลึกกันวันนี้ครับ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดแบบนั้นจริง ๆ แต่นี่คือตัวอย่างคลาสสิกเลยนะคะว่า อย่าตัดสิน ETF แค่จากชื่อ ยิ่งตอนนี้อุตสาหกรรมนี้กำลังฮอตมาก เหมือนกับว่ามีลมส่งท้ายมาช่วยเป่าถึงสองทางพร้อม ๆ กันเลย
Dual Tailwind ที่เขาเรียกกันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Dual Tailwind ทางหนึ่งก็คือเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลก ที่ทำให้งบประมาณด้านการทหารพุ่งสูงขึ้น ส่วนอีกทางก็คือการท่องเที่ยวที่กลับมาบูมสุดๆ หลังโควิดทำให้ยอดสั่งซื้อเครื่องบินพาณิชย์ โอ้โห ถล่มทลายเลยค่ะ
มีหน้าล่ะครับ ผมเห็นตัวเลขจาก S&P Global บอกว่า แค่ในอเมริกาปี 2024 อุตสาหกรรมนี้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไปเกือบๆล้านล้านดอลลาร์
ตัวเลขมันใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ
ครับ ใหญ่จนน่าตกใจ แต่เป้าหมายของเราวันนี้คือเราจะไม่อยู่แค่ที่ตัวเลขพวกนั้น เราจะไปดูกันให้รู้เรื่องเลยว่า พิมพ์เขียวหรือว่ากติกาเบื้องหลังของแต่ละกองทุน มันต่างกันยังไง แล้วทำไมผลลัพธ์ที่ออกมามันถึงได้หน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้น โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ จุดที่ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุด ที่ทำให้ทั้ง 3 กองทุนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็คือสิ่งที่เรียกว่าปรัชญาในการสร้างพอร์ต ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และคำว่าปรัชญานี้เป็นคำที่สำคัญมาก เพราะคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป ดูแค่ชื่อกองทุนว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็นึกว่าเหมือนกัน
ใช่ใช่นึกว่าเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วพิมพ์เขียวหรือวิธีการจัดน้ำหนักหรือ weighting methodology เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลย งั้นเราเริ่มจากพี่ใหญ่สุดในกลุ่มก่อนเลยแล้วกันนะคะ iShares หรือ ITA
ครับ กองที่ใหญ่ที่สุดเลย AUM น่าจะราวๆ 14,000 กว่าล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ ประมาณ 1.48 หมื่นล้านดอลลาร์
นี่ถ้าให้ผมเดาจากที่เห็นพอร์ตแวบๆนะครับ ปรัชญาของเขาน่าจะประมาณว่า เชื่อมือพี่ใหญ่ หรือเดิมพันกับผู้นำตลาดไปเลย
เดาได้แม่นมากค่ะ ITA ใช้วิธีที่เรียกว่า capitalization weighted
อ๋อ ถ่วงน้ำหนักตามมูลค่าตลาด
ใช่ค่ะ พูดแบบบ้านๆก็คือ บริษัทไหนรวยที่สุด ใหญ่ที่สุด ก็ได้สัดส่วนในพอร์ตเยอะที่สุดไปเลย แม้เขาจะมีกฎเล็กๆ ที่เรียกว่า cap คอยคุมไม่ให้หุ้นตัวใดตัวหนึ่งใหญ่เกินไป แต่เอาเข้าจริง ชะตากรรมของกองทุนนี้ก็ยังผูกติดอยู่กับหุ้นยักษ์ใหญ่ไม่กี่ตัวอยู่ดีค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนซื้อทีมที่เน้นทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพง ๆ มารวมกัน แล้วกองทุนที่รองลงมาอย่าง Invesco หรือ PPL ล่ะครับ AUM ประมาณ 7.8 พันล้านดอลลาร์ เขาคิดต่างออกไปอย่างไรครับ
PPL นี่จะซับซ้อนขึ้นมาอีก step หนึ่งค่ะ ปรัชญาของเขาคือ ความสำคัญเชิงระบบ หรือ systematic importance เขาไม่ได้มองแค่ว่าใครใหญ่สุด แต่เขาไปใช้ดัชนีอ้างอิงที่ชื่อว่า SRQQ Defense Index ซึ่งดัชนีตัวนี้จะคัดเลือกบริษัทโดยดูจากความสำคัญต่อความมั่นคงของชาติค่ะ ดังนั้นพอร์ตของ PPA จะไม่ได้มีแค่ผู้ผลิตเครื่องบินรบอย่างเดียว แต่อาจจะมีบริษัททำดาวเทียม บริษัท Cyber Security หรือบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญของความมั่นคงเข้ามาด้วย
โห น่าสนใจ เหมือนเป็นการสร้างทีมที่ไม่ได้มีแค่กองหน้า แต่มีทั้งกองกลาง กองหลัง ผู้รักษาประตูที่เก่งครบทุกตำแหน่ง
ทำให้การกระจายตัวดีกว่ามากเลยค่ะ
แล้วน้องเล็กสุดในกลุ่มนี้ล่ะครับ SPDR หรือ XAR ที่มี AUM ประมาณ 5.95 พันล้านดอลลาร์ ปรัชญาของเขานี่ผมได้ยินมาว่าฉีกแนวไปเลย
ฉีกแนวแบบสุดขั้วเลยค่ะ <laughs> XAR ใช้ปรัชญาความเท่าเทียมและการเติบโต เขาใช้วิธีที่เรียกว่า Modified Equal Weighted ค่ะ
เดี๋ยวนะครับผมขอทำความเข้าใจก่อนคำว่า equal weighted นี้แปลว่า ไม่ว่าจะเป็น Boeing ที่ใหญ่โตมโหฬารหรือบริษัทโดรนเล็ก ๆ ที่เพิ่งตั้งไข่ พอถึงวันปรับพอร์ต ทุกคนจะได้สัดส่วนเริ่มต้นเท่ากันหมดเลยเหรอครับ มันฟังดูแปลกดีนะ
ใช่ค่ะ หลักการคือแบบนั้นเลย ทุกคนได้โอกาสเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นดาวค้างฟ้าหรือดาวรุ่งดวงใหม่ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ XAR จะมีสัดส่วนของหุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กสูงกว่าอีก 2 กองทุนแบบคนละเรื่องเลย
โอ้โห
ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เปิดโอกาสให้บริษัทนวัตกรรมใหม่ๆ ได้แจ้งเกิดค่ะ
ชัดเลย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบอีกทีนะ ITA ก็เหมือนการแทงข้างแชมป์เฮฟวีเวทไปเลย PPA เหมือนการสร้างทีม All Star ที่สมดุลรอบด้าน ส่วน XAR นี่เหมือนทีมฟุตบอลที่ไม่เน้นซื้อซูเปอร์สตาร์แต่ให้โอกาสดาวรุ่งจาก Academy เท่า ๆกันหมดเลย น่าสนใจว่าเวลาลงแข่งจริงแล้วจะสู้ได้ไหม ว่าแต่ 3 ปรัชญา 3 สไตล์แบบนี้ ค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการมันน่าจะต่างกันด้วยใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจ ปรัชญาที่ต่างกันนี้สะท้อนออกมาในค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio จริง ๆ ค่ะ ที่น่าแปลกคือ XAR ที่ดูเหมือนจะต้องปรับพอร์ตให้เท่ากันตลอดเวลา
ครับ น่าจะวุ่นวายสุด
ใช่ค่ะ แต่กลับมีค่าธรรมเนียมถูกที่สุดที่ 0.35%
เอ้า อ้าว PPA ที่ดูสมดุลและปลอดภัยที่สุด กลับแพงสุดซะงั้น นี่ก็เป็นคำถามสำคัญเลยนะว่า ค่าธรรมเนียมที่จ่ายเพิ่มไป มันคุ้มกับผลลัพธ์ที่ได้มาหรือเปล่า โอเค ผมว่าเราเข้าใจทฤษฎีเบื้องหลังกันแล้ว คราวนี้ผมอยากจะเห็นของจริงแล้วล่ะครับ อยากจะเห็น team sheet ของแต่ละกองทุนเลย ว่าพอเอาปรัชญาพวกนั้นมาใช้จริงแล้ว หน้าตาผู้เล่น 11 ตัวจริงของแต่ละทีมเป็นใครกันบ้างครับ
ได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ ITA หรือทีมเดิมพันกับซูเปอร์สตาร์กันก่อน พอร์ตของเขามีลักษณะ Top Heavy หรือหัวหนักแบบสุดๆ จริง ๆ ค่ะ ข้อมูลล่าสุดณเดือนมกราคม 2026 หุ้นแค่ 3 ตัวแรกนี่กินน้ำหนักไปเกือบครึ่งพอร์ตแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ครึ่งพอร์ตเลยเหรอครับ นี่มันไม่ใช่กองทุนละมั้งครับ เหมือนเป็นแฟนคลับของหุ้นไม่กี่ตัวเลยนะเนี่ย
<laughs> จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ตัวท็อปสุดคือ GE Aerospace ที่ถืออยู่ราวๆ 18-21%ค่ะ
โห1ใน 5ของกองทุนเลย
ใช่ค่ะ ตามมาด้วย RTX Corp ที่ 15-16%เรียกว่าถ้า 2 ตัวนี้วิ่ง ITA ก็ติดลมบน แต่ถ้า 2 ตัวนี้สะดุดขึ้นมา ITA ก็เจ็บหนักกว่าใครเพื่อน
แล้วโบอิงล่ะครับ
ส่วน Boeing ที่เคยเป็นดาวเด่นก็ยังมีสัดส่วนอยู่ราวๆ 8-9%ค่ะ แต่ด้วยปัญหาเรื่องการควบคุมคุณภาพที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็กลายเป็นตัวถ่วงสำคัญของกองทุนนี้ไปเหมือนกัน
อืม ชัดเจนเลยว่ามีความเสี่ยงกระจุกตัวสูงมาก แล้วทีมป้อมปราการอย่าง PPA ล่ะครับ หน้าตาเป็นยังไง สมดุลเหมือนที่คุยกันไว้ไหมครับ
สมดุลกว่ากันเยอะเลยค่ะ หุ้นท็อป 10 ของ PPA รวมกันมีน้ำหนักประมาณ 60%แต่ไม่มีตัวไหนที่น้ำหนักโดดออกมาแบบน่าเกลียด เขาถือหุ้นใหญ่อย่าง Boeing RTX Lockheed Martin GE ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันมาก ประมาณ 7-9%ต่อตัวค่ะ
อ่า แบบนี้แปลว่าถ้าเกิดมีข่าวร้ายกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง PPA ก็จะไม่เซหนักเท่า ITA เพราะมีเพื่อนๆ คอยช่วยพยุงอยู่
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ในพอร์ตของ PPA เราจะเห็นชื่ออย่าง Howmet Aerospace หรือ Parker Hannifin
อ๋อ พวกซัพพลายเออร์
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนสำคัญติดอันดับต้น ๆ ด้วย บริษัทพวกนี้เหมือนคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ได้ประโยชน์เต็ม ๆ จากยอดการผลิตที่เพิ่มขึ้น แต่มีความเสี่ยงจากข่าวฉาวๆน้อยกว่าพวกบริษัทที่ประกอบเครื่องบินโดยตรง
ฉลาดมาก เหมือนซื้อหุ้นคนขายพลัวในยุคตื่นทองเลยนะเนี่ย มาถึงทีมสุดท้ายที่ผมน่าจะตื่นเต้นที่สุดแล้ว XAR หรือทีม ดาวรุ่งพุ่งแรง หน้าตาพอร์ตของเขา มันจะแตกต่างขนาดไหนครับ
แตกต่างชนิดที่ว่าถ้าไม่บอกว่าเป็น ETF กลุ่มเดียวกันก็คงไม่เชื่อเลยค่ะ ด้วยกลยุทธ์ Equal Weight เนี่ยทำให้หุ้นที่วิ่งขึ้นมาแรงๆ ในช่วงนั้นๆ สามารถแซงขึ้นมาเป็นเบอร์ต้นๆ ของพอร์ตได้เลย ข้อมูลล่าสุด ณ มกราคม 2026 ตัวที่นำพอร์ตอยู่คือ Karman Holdings ที่ประมาณ 4.92%
อืม
ตามด้วย Rocket Labs ที่ 4.2%และ Kratos Defense ที่ 4.21%ค่ะ
Rocket Lab นี่มันตัวพ่อของวงการเศรษฐกิจอวกาศ หรือ Space Economy เลยนี่ครับ ส่วน Kratos ก็เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีโดรนที่ใช้ในการรบ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมาก ๆ ผมเห็นชื่อพวกนี้ในพอร์ตของ ISTA กับ PSPA น้อยมากหรือแทบไม่มีเลย
ใช่เลยค่ะ เพราะบริษัทพวกเนี้ยถ้าเทียบขนาดกันแล้ว ยังเป็นเหมือนมดเมื่อเทียบกับช้างอย่าง Boeing หรือ Lockheed Martin แต่โครงสร้างของ XLR นี่แหละค่ะ ที่เปิดเวทีให้ดาวรุ่งพวกนี้ได้ขึ้นมาเฉิดฉาย และเป็นตัวแทนของอนาคตในอุตสาหกรรมนี้อย่างเต็มที่
โห ฟังดูแล้วพอร์ตของ XAR นี่เหมือนคนละโลกกับ ITA เลยนะครับ พอไส้ในมันต่างกันขนาดนี้ ผมชักอยากจะเห็นแล้วสิครับว่าตอนวัดกันที่ผลตอบแทนจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ใครจะอยู่ใครจะไปครับ
นี่คือบทสรุปที่ทุกคนรอคอยเลยค่ะ <laughs> เรามาดูผลตอบแทนณสิ้นเดือนมกราคม 2026 กันนะคะ เริ่มจากภาพที่ใกล้ที่สุดก่อนเลย คือผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี 2026 หรือ year to date
ครับ
คิดว่าใครชนะคะ
ด้วยความที่เป็นหุ้นนวัตกรรม ผมเดาว่า XAR ต้องมาแรงแน่
ถูกต้องค่ะ XAR ชนะแบบขาดลอยเลย ให้ผลตอบแทนไปถึง plus 18.36%
18%
ใช่ค่ะ ทิ้งห่าง PAUSSA ที่ทำได้ plus 15.44%และ ITA ที่อยู่อันดับสุดท้ายที่ plus 9.92%
ต่างกันเกือบเท่าตัว ระหว่าง XAR กับ ITA เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนั้น
เพราะช่วงต้นปี 2026 เป็นช่วงที่ตลาดอยู่ในโหมด risk on พอดีเลยค่ะ
อ๋อ ตลาดกระทิง
ใช่ค่ะ คือนักลงทุนใจกล้า กล้าได้กล้าเสีย เงินเลยวิ่งเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นเติบโตสูงอย่าง Rocket Lab ซึ่งเป็นหุ้นเด่นในพอร์ตของ XAR ในขณะที่ INTA ซึ่งเต็มไปด้วยหุ้นยักษ์ใหญ่ที่อาจจะอุ้ยอ้ายกว่า ก็เลยโดนทิ้งห่างไปแบบไม่เห็นฝุ่นค่ะ
โอเค งั้นถ้ามองภาพกว้างขึ้นมาหน่อยล่ะครับ มองย้อนไป 1 ปีเต็ม ใครนำครับ
ในระยะ 1 ปี ผู้ชนะคือ INTA ค่ะ
เดี๋ยวสิครับ อ้าว ไงงั้นล่ะครับ
INTA ให้ผลตอบแทน plus 49.25%ค่ะ
เกือบ 50%
ค่ะ เฉือนชนะ XAR ที่ทำได้ plus 46.10%เป็นนิดหน่อย ส่วน PCPA อยู่ที่ plus 44.12%
อันนี้ผมแปลกใจมากนะ ตอนแรก XAR นำขาดลอย แต่พอมองภาพใหญ่ขึ้น กลายเป็น INTA แซงเฉยเลย ตกลงแล้วการเดิมพันกับหุ้นยักษ์ใหญ่มันได้ผลดีกว่าในระยะกลางเหรอครับ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงปี 2025
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ ที่ผลมันกลับตาลปัตรในระยะ 1 ปี เพราะเมื่อเรามองย้อนไปตลอดทั้งปี 2025 มันเป็นปีทองของการฟื้นตัวของหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง GE Aerospace และ RTX ค่ะ
อ๋อ สองตัวหลักของ ICTA
ใช่เลยค่ะ 2 ตัวนี้ปรับตัวขึ้นแรงมาก ๆ และอย่างที่เราคุยกันไป ICTA ถือ 2 ตัวนี้รวมกันเกือบ 40%ของพอร์ต พอซูเปอร์สตาร์ฟอร์มเข้าฝัก ทีมก็เลยวิ่งฉิว แซงกองทุนอื่นที่กระจายความเสี่ยงไป นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของดาบสองคมที่มาพร้อมกับการกระจุกตัวของพอร์ตเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าในระยะสั้นๆ ความสดของดาวรุ่งมันน่าตื่นเต้น แต่พอเล่นกันยาวๆทั้งฤดูกาลประสบการณ์ของพวกตัวเก่ามันก็ยังไว้ใจได้มากกว่า แล้วถ้ามองกันยาวที่สุดเลยแหละครับ 5 ปีแบบมาราธอนเลย ใครคือผู้ชนะที่แท้จริง
ผู้ชนะในระยะยาว 5 ปี คือ PPA ค่ะ
PPA เหรอครับ ทั้งๆที่ค่าธรรมเนียมแพงที่สุดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ PPA ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 19.00%เฉือนชนะ ICTA ที่ทำได้ 18.79%ไปแบบฉิวเฉียด และทิ้งห่าง XAR ที่ทำได้ 16.70%ไปพอสมควรเลย
โอ้โห
นี่คือบทพิสูจน์ของคำว่าความสม่ำเสมอค่ะ ในระยะยาว PPA พิสูจน์ให้เห็นว่ากลยุทธ์ที่สมดุล การกระจายความเสี่ยงที่ดีทำให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงการขาดทุนหนัก ๆ เวลาเกิดวิกฤตกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งได้ ในขณะที่ XAR ซึ่งเต็มไปด้วยหุ้นเล็กที่มีความผันผวนสูง อาจจะทำผลงานได้ดีมากในตลาดขาขึ้น แต่ก็จะเจ็บหนักกว่าในตลาดขาลง ซึ่งมันไปฉุดผลตอบแทนทบต้นในระยะยาวค่ะ
โห ฟังมาถึงตรงนี้แล้วภาพชัดเจนมากเลยครับ เหมือนได้ดูหนัง 3 เรื่อง 3 รสเลย งั้นเรามาสรุปกันดีกว่าว่า นักลงทุนแบบไหนจะเหมาะกับกองทุนสไตล์ไหนกันบ้าง เริ่มที่ XAR ก่อนเลย กองนี้ผมขอยกฉายาให้ว่า หัวหอกทะลวงฟัน
โอ้โห เข้าใจเปรียบเทียบค่ะ
ครับ เหมาะมากสำหรับนักลงทุนสายซิ่ง ที่รับความเสี่ยงได้สูง อยากเก็งกำไรกับการเติบโตของนวัตกรรมใหม่ๆ อย่างธุรกิจอวกาศหรือโดรน โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดกระทิง มันน่าจะให้ผลตอบแทนที่เร้าใจสุด
เห็นด้วยเลยค่ะ ส่วน PPA ดิฉันว่าเหมาะกับคำว่า ป้อมปราการแห่งความมั่งคั่งนะคะ
ๆ อืม
กองนี้เหมาะจะเป็น Core Holding หรือกองทุนหลักในพอร์ตของนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งอย่างมั่นคง ไม่ผันผวนมาก และยอมจ่ายค่าธรรมเนียมที่สูงขึ้นนิดๆเพื่อแลกกับการบริหารจัดการที่มีคุณภาพและความสบายใจ
และสุดท้าย ITA ยักษ์ใหญ่ส่งพลัง กองนี้ก็ตรงไปตรงมา เหมาะสำหรับคนที่ศรัทธาในความแข็งแกร่งของบริษัทที่เป็นผู้นำตลาดของอเมริกา และอยากได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย เวลาหุ้นใหญ่พวกนี้กลับมา แต่ก็ต้องใจแข็งพอที่จะยอมรับความเสี่ยงจากการที่พอร์ตมันกระจุกตัวเอามากๆด้วยเหมือนกัน
สรุปได้ดีมากค่ะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเลย ไม่มีกองทุนไหนที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ แต่มีกองทุนที่เหมาะสมที่สุดกับเป้าหมาย สไตล์ และระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันจนเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่า กองทุนที่ดูเผินๆ เหมือนจะอยู่ในกล่องเดียวกัน กลับมีจิตวิญญาณและกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริง
ค่ะ และแค่มองทะลุข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันไป จะเห็นเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือการเติบโตของเศรษฐกิจอวกาศ และเทคโนโลยีอย่าง AI ในวงการป้องกันประเทศมันชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ซึ่งนี่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดโฉมหน้าของอุตสาหกรรมนี้ในอนาคตเลยก็ได้ค่ะ
ประเด็นนี้น่าคิดต่อมากเลยครับ มันทำให้เกิดคำถามทิ้งท้ายขึ้นมาในหัวผมว่า ในอนาคตที่เทคโนโลยีอวกาศกับโดรน AI กลายเป็นหัวใจหลักของอุตสาหกรรมไปแล้ว โครงสร้างแบบเท่าเทียมของ XAR ที่มันพร้อมจะดันบริษัทนวัตกรรมใหม่ๆ ขึ้นมาเป็นผู้นำพอร์ตได้อย่างรวดเร็ว จะกลายเป็นกลยุทธ์มาตรฐานใหม่ที่เอาชนะกองทุนแบบดั้งเดิม ที่เน้นแต่หุ้นยักษ์ใหญ่ได้ในระยะยาวหรือเปล่า แล้วพี่ใหญ่อย่าง ITA หรือ PPA จะต้องปรับตัวยังไงเพื่อให้อยู่รอดในเกมที่เปลี่ยนไป